สวัสดีครับ หมอเฮาส์ครับ นายแพทย์ระพีพล ปึงวิพัฒกูลครับ แพทย์ประจำสถาบันปลูกผม MAX HAIR ครับ เทคนิค Micrograft ของ MAX HAIR เราเนี่ยครับ เราเป็นคนคิดค้นในเรื่องของขั้นตอนของการปลูกผม ที่มันมีขั้นตอนที่มากกว่าการปลูกผม เอฟ ยู อี ปกติมากขึ้นมา การปลูกผมเนี่ยครับมันจะมีอยู่ สอง part part แรกคือ part ของการ harvest คือการเก็บ กับ part ของการ planting คือการปักในช่วงของการเก็บผมเนี่ยครับเราใช้เครื่องมือมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะเหมาะกับผิวหนังและก็เส้นผมคนละแบบ เครื่องมือที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่การตัดเก็บเนื้อเยื่อเส้นผมที่เป็นตัว donor เนี่ยครับจะใช้การสั่นที่เราเรียกว่า oscillation มันจะสามารถถนอมเส้นผมได้ดีกว่า ตัวหัวเจาะจะไม่ไปทำลายรากผม เราสามารถเลือกไซส์ของหัวเจาะได้เล็กลง หลังจากนั้นพอเราได้ผมมาเนี่ยหมอก็จะเอาเส้นผมพวกนี้มาตัดตกแต่งเนื้อเยื่อ โดยการตัดเอาพวกผิวหนังกับไขมันส่วนเกินทิ้ง เพื่อให้ไซส์มันเล็กลงอีก และทำการคัดแยกครับ เราจำเป็นจะต้องคัดแยกจำนวนของเส้นผมต่อหนึ่ง graft เอามาจัดเรียงในการปักผมเนี่ยจะทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แผลเล็กหายไว ไซส์ของ donor graft ที่เราเก็บมาเล็กลง เพราะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและผิวหนังเล็กลง ทีนี้พอเราได้ตัวที่เป็นขนาดเล็กลง แล้วก็ไม่มีตัว waste tissue เยอะ เวลาเราเอามาปักหรือว่าเอามาเรียงด้านหน้า เพื่อสร้างแนวผมใหม่ เราสามารถปลูกชิดกันได้มากขึ้นทำให้ความหนาแน่นดูมากขึ้นด้วยครับ